เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กันนะคะ แม่แอร์โฮสเตสแต่กลัวกันขึ้นเครื่องบินนะคะ เป็นไงบ้าง คุณแม่คะสวยงามมากเลยแม่งามกว่าเจ้า
มากมาก
เนาะถึงเมืองไทยแล้วนะคะ ก็นั่งรถตุ๊กๆใหญ่มากค่ะ
อีกเหมือน
ไปไหนคะ
ก็ทำมาค่ะ
กทมค่ะ สวัสดีค่ะ ระวังสิ้นสุดทางเลื่อนนะคะ end of the walkway นะคะ ตอนนี้นะคะแมวกับแม่นะคะ เดินทางจากจังหวัดเจียงใหม่นะเจ้ามาที่กรุงเทพมหานครแล้วนะคะ ทุกคนค่ะอาดี้เนี่ยเดินทางกลับไปที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วนะคะ ส่วนแมวเนี่ยก็ตั้งแต่นี้ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นทริปของครอบครัวนะคะเราก็จะไปเที่ยวกันที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะ เป็นประเทศที่ใกล้เคียงกันกับประเทศไทยของเรานะคะ คุณแม่คะแม่ในฐานะที่คุณแม่นะคะ มีลูกเป็นแอร์โฮสเตสนะคะ แล้วแม่เนี่ยไม่ค่อยได้ขึ้นเครื่องบินเท่าไหร่เพราะคุณแม่กลัวเครื่องบินนะคะ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กันนะคะ แม่แอร์โฮสเตสแต่กลัวกันขึ้นเครื่องบินนะคะ เป็นไงบ้าง คุณแม่คะในปีนี้เนี่ย แม่เพิ่งจะได้ขึ้นเครื่องบินเนาะแล้วเป็นจะได้พ้องเจ้าความรู้สึกของปีนี้
โอเค
ขึ้นเครื่องหลังจากที่ลูกสาวเป็นแอร์แล้วตื่นเต้นก่อน
ตื่นเต้นแล้วก็ไม่วิตกกังวลอะไรสักอย่าง
ไม่วิตกกังวลเลย แต่แม่คือสั่นโจ๊ะโจ๊ะเลยนะเจ้า
ไม่ได้สั่นหรอก
กำแขนแน่นแท็กเลยนะเจ้า เหงื่อปิเหงื่อปังแมวก็ฮ้อนแม่ก็ฮ้อนนะเจ้าเพราะว่าแม่นี่คือตื่นเต้นขนาดเลย แม่แล้วเราจะไปแอลที่ไหนต่อเจ้าเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้ค่ะ
มีแบบมีเซอร์ไพรส์
มีเซอร์ไพรส์นะคะ เราจะรู้กันก็ตอนวันที่เช็คอินนะคะ ตอนนี้เราจะอยู่กรุงเทพอีกประมาณ2-3 วันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันนะคะ แม่เนี้ยละเอเดรียนปิกไปแล้วเนี่ยอาดี้ปิกสวิตเซอร์แลนด์ไปแล้วเนี่ยแม่ก็เติงหาก่อน
สงเสียงใจสงสารลูก
สงสารอย่างอะเจ้า
เปิ้ลคิดถึงภรรยาเปิ้ล
อ๋อบ่คิดถึงภรรยาเปิ้นกะเนี่ยบ่ใจละเฮาเป็นคนเมืองตึงกู้ได้อย่างใดอันไปอย่ามาอู้ไทยว่าอย่างใดอะโอ้
เออไม่เป็นไรต้องนิดนึง
เพราะว่าคนต่างบ้านเปิ้นฟังอยู่เนาะก็จะได้ฟังทั่วประเทศกะโอ้แม่ทะเลงามๆนะใครไปก่อน
แม่ เออเมา
<laughs> เนี่ยแม่ฮ้องแมวอย่างเจ้า
บ่ต้องฉี่บ่ต้องฉี่
กูต้องฉี่กะนี่เราห้องน้ำอ่ะเข้าห้องน้ำตอนนี้ก่อนแม่ตั้นท่านมันเป็น duty free นะเขาต้องเตียวก่ายเลยเนอะเขาจอด มาได้นะ
No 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 no
อย่างอ่ะ
แวะก่อนก่อน
ดูที่ฟรีต้องเดินก่ายเลยห้ามจอดเข้าใจก่อนแม่ทำมีเวลาแล้วปี้มาห้ามเขาแล้ว ออกห้องน้ำมานะคะก็ตกใจตอนแรกคุณแม่เข้าห้องน้ำก่อนเนาะแล้วแมวก็เข้าตามนะคะตกใจเลยอะทุกคนค่ะ คือออกมาแล้วไม่เจอแม่ค่ะก็เลยตกใจอะค่ะ จะได้เจ้าป้าเขาต้องขัดใจออกปีมาละเร็วเร็วเร็ว
แล้วกระเป๋าที่ไหน
ปีมาแล้วปีมาแล้วขัดใจขัดใจไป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 
กระเป๋าดำ กระเป๋ากระเป๋า
ไปเลยออกเลยห้ามแวะเนอะ
เรื่องที่สำคัญกระเป๋า
ในที่สุดนะคะเราก็ไม่ต้องเสียเงินช้อปปิ้งให้กับนางนะคะเพราะว่าคุณแม่เนี่ย เชื่อแมวนะคะ คุณแม่เนี่ยเชื่อว่าพี่สาวเนี่ย มารอรับแล้วแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ สำเร็จค่ะทุกคนค่ะไม่อย่างนั้นแล้วก็ จะต้อง ช็อปอลังแน่นอนเลยนะคะ สายพานเรานะคะที่เรามาเอากระเป๋านะคะคือสายพานที่1นะคะจากเชียงใหม่มากรุงเทพสุวรรณภูมินะคะแต่แมวเนี่ยบอกคุณแม่ว่าสายพานที่4นะคะคุณแม่ก็เลยเดินไปตรงนู้น <laughs> ครอบครัวเราเป็นอย่างนี้ค่ะเรารักกันนะคะแต่เราก็แกล้งกันนะคะสนุกสนานดีนะคะเดี๋ยวรอคุณแม่มานะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะตัดภาพมาที่วัดมังกรกมลาวาสหรือว่าวัดเล่งเน่ยีนะคะ ครั้งแรกของแม่สุรีเหมือนกันนะคะครั้งแรกของคุณแม่นะคะพาแม่มาไหว้พระนะคะทุกคนสวยงามมากเลยแม่งามกว่าเจ้า
มากมาก
เนาะ พาคุณแม่ไปไหว้พระเสริมชะตามาแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นกันคือแมวเนี่ยไม่ได้มาเดินแถวนี้นานมากนะคะเราอยากจะมาเดินเล่นแบบ แถวเยาวราชนะคะ แถว หัวลำโพงนะคะแล้วก็สำเพ็งอะไรแบบนี้มาเดินเล่นกันนะคะ เดี๋ยวมาถ่ายรูปให้กับคุณแม่แป๊บนึงนะคะแล้ววันนี้เราพาไปเที่ยวที่ไหนไปกับเราได้เลยค่ะ ช่วงนี้นะคะวัดมังกรกาลวาวาสนะคะคือประตูด้านหน้า
ซื้อหวยสักใบละเพื่อถูกหวย
ปิดนะคะซ่อมแซมนะคะคุณแม่อยากจะซื้อหวยกะ มาซื้อ มีใครรวยกับหัว แม่จะซื้อหวยอีก อ๋อทำบุญแล้วก็ต้องซื้อหวยความเชื่อ คนไทยโบราณเราเนาะทำบุญเสร็จซื้อหวยแล้วก็จะได้ร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วก็ไม่ผิดนะคะทุกความเชื่อนะคะก็สามารถที่จะทำได้นะคะแต่ว่าส่วนตัวแมวเนี่ยไม่เล่นหวยนะคะก็ไม่สนับสนุนให้แม่เล่นหวยด้วยเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาเป็นลูกของคุณแม่นะคะรู้สึกว่าคุณแม่น่าจะถูกหวยประมาณแค่3 ครั้งแค่นั้นเองนะคะ ใครที่จะมาเที่ยววัด มังกรนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ต้องเข้ามาในซอยนะคะ ทุกคนต้องเข้าประตูข้างหลังนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ หน้าวัดซ่อมแซมเนาะเหมือนที่แม่บอกเมื่อกี้นะคะดังนั้นก็ต้องเดินเข้ามาในซอยนิดนึงนะคะ ปากซอยนะคะ ก็จะเขียนป้ายไว้ว่าถนนมังกรนะคะ ทุกคนคือสามารถเดินเข้ามาในซอยนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ วัดมังกรอยู่ด้านหลังนะคะ ไปค่ะแม่ ไปเดินกันที่ไหนต่อคะแม่ขา
ไปซื้อ
สำเพ็ง
ตรงไหน
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาป่าไปนั่งตุกตุกตามอีก ข้างไหนก่อนคะ ได้หมดเหรอคะสำเพ็งค่ะ
เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่คะ ป่ะ นั่งรถตุกตุก
ไปหน่อย
ก็คือ ถึงเมืองไทยแล้วนะคะตอนนั่งรถตุกตุกแม่บอกได้นั่งรถตุกตุกเมินมาก
ไม่เป็น
กี่ปีละ
10 ปี
เป็น10 ปีเลยเหรอโอ้โห พูดไทยตลอดเลยนะเราอ่ะพูดไทยทุกคำศัพท์เมืองตลอดเลยนะ แม่กดตกรถกับเจ้า
บอก
ก็ น่ารักมากนะคะเพื่อนๆแมวนะคะหลายๆคนก็อยากจะโตมาเป็นคุณแม่สุรีนะคะเพราะคุณแม่สุรีเนี่ยอายุ71เนาะ
70
70หรอ อายุ70นะคะแต่ว่าแม่ก็แข็งแรงนะคะทุกคนดูสิคะการแต่งเนื้อแต่งตัวโอ้ยคือแบบว่าวัยรุ่นมากแม่เขาก็เพื่อนแม่หลายคนนะเขาบอกว่าเขาเท่ามาเขาอยากเป็นเหมือนแม่อีหว่า เพราะแม่สุรีแข็งแรง
ไอดอลไอดอล
สดใสเป็นคุณแม่ไอดอลเลิศมากเลยอ่ะ แมวก็ไม่รู้นะคะว่าอายุ70เราจะได้เหมือนคุณแม่หรือเปล่านะคะเพราะคุณแม่นี่คือแข็งแรงมากนะคะไม่ป่วยเลยโควิดเป็นกี่รอบแล้วคะแม่
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเป็นโควิดเลยนะดูสิเลิศมาก
ไม่รู้จักโควิดค่ะ
ไม่รู้จักโควิดเลยเหรอเลิศ ในบอกเคล็ดลับสิสุขภาพดีทำยังไงให้แบบว่า70ไม่เคยป่วยไม่เคยไข้ อันดับที่1คือ
อันดับที่หนึ่งคือสุขภาพจิตดี
สุขภาพจิตด
นอนีหลับพักผ่อนดี
นอนหลับพักผ่อนด
กินอาหารมีประโยชน์กินปลากินไข่
ี กินอาหารมีประโยชน์กินปลากินไข่
คิดดีทำดี
เลิศ คิดดีทำดี แล้วก็ไม่เบียดเบียนลูกเต้าไม่ขอเงินลูก
<laughs> อันนี้ไม่ใช่ค่ะวงเล็บ
วงเล็บเหรอ ไปอยู่กันที่ไหนคะคุณแม่คะ
ฮ่องกง
ฮ่องกงฮ่องกงนะคะ ทุกคนค่ะฮ่องกงก็จะเป็นบรรยากาศตึกๆแบบนี้นะคะ เราเหนื่อยกันมากเลยนะคะ เดินทางกันมาจากสุวรรณภูมิตี
ตี 3
3แล้วแม่เนาะ flight เราเนาะกี่โมงแม่
ถึง 5 6 โมง
ตี 3เหมือนนี่6 โมงเลยกาโอ้หน้ามันฟันยาขนาดแม่เพราะหน้าลูกฮะบดีบางงามมันขนาดไหนแล้วหน้าแม่อย่างเป๊ะอยู่ ไหนมีเคล็ดลับอะไรคะคุณสุรีขา
เวง่วงนอนง่วงนอนค่ะ
ง่วงนอนเหรอคะแต่ง่วงนอนเนี่ยคือหน้าแบบว่าสวยมากเลยนะคะ ดูสิคะโอ้โหหน้าสดใสมากเลยนะคะอ๋อมีมะม่วงนี่เองนะคะ มีมะม่วงนะคะมะม่วงอันนี้นะคะ แม่ดิฉันชอบมากค่ะทุกคนค่ะใครเดินทางผ่านสุวรรณภูมินะคะ ต้อง ซื้อกินเลยนะคะอันนี้นะคะ เป็นแบรนด์ของไทยแลนด์เราเองนะคะ แบรนด์ชื่อว่าแบรนด์ King Power Selection Mango อร่อยมากใช่ไหมคะแม่ลำก่อนลำแต้ลำบ้ามั่งเหรอเจ้า แม่ละคืนนี้เขาจะไปแอลที่ไหนเจ้าแม่
ยังไม่รู้เลยขอพักผ่อน
<laughs> นี่หน้าตาคนอิดกับแม่อุซื่อๆนี่หน้าตาอิดแล้วกะ มันจะอิดแล้วนี่งามนะเนี่ย
เพลียค่ะไม่ไหว
เพลียนะคะ เพลียมากนะคะ
ตี 2ตี 3ค่ะ เหนื่อย นอนอยู่ทั้งวันค่ะ
แม่แม้ว่ามานี่รับตี 2ตี 3มากี่คืนละ
3 คืนค่ะ
3
ให้เหนื่อยค่ะ
<laughs> ใครเหนื่อยนะเจ้าใครเหนื่อยบ้านเฮาแบบว่า โอ้อิดมาเอาอย่างแล้วนะเจ้า แต่ขนาดอิดนะเจ้านี่คือแบบโอ้โหยังแบบเป๊ะอยู่เลยนะคะ ผิวพรรณนะคะ แล้วก็เอาบำรุงนะคะ คุณแม่นี่ทานหลายอย่างเลยนะคะ เหมือนคลิปก่อนหน้านี้ที่พูดไปเนาะคุณแม่คือบำรุงตัวเองดีมาก ออกกำลังกายดีมากโควิดไม่เคยเป็นนะคะ คือนางจะ proud to present มากค่ะ ว่านางเนี่ยไม่เคยเป็นโควิดนะคะ แต่ไม่แน่นะ มาฮ่องกงรอบเนี่ยอาจจะเป็นโควิดก็ได้
No.
<laughs> แม่เดี๋ยวแมวไปหาพี่แพทกับน้องมาร์คดีกว่า ว่าทางโน้นนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกคนไปเดี๋ยวเราไปทางโน้นกันนะคะดูว่าเขาเนี่ยอยู่ยังไงทำอะไรกันนะคะ Hi ขออนุญาตนะคะ สวัสดีค่ะ น้องมาร์คกับพี่แพทอยู่ห้องนี้นะคะ แต่ในฮ่องกงค่ะทุ ครั้งแรกของมาร์คใช่ไหม
ครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรกของมาร์คนะคะ ก็ตื่นเต้นมากเพราะว่ามาร์คเนี่ยเพิ่งจะเป็นหนุ่มโตเต็มที่นะคะ ก็มาเที่ยวกับเราตอนนี้นะคะ แต่พี่แพทนี่มาฮ่องกงหลายครั้งแล้วเนาะพี่มากี่เตือนแล้วเจ้า
สองเจ้าตัวนี้เป็นตัวที่สามแต่ว่าเปลี่ยนไปเยอะมากนะ
ไปแล้ว
ไม่ได้มานานมากเลย
ว่าอย่างสามเตือนนี่ต้องมีอย่างดีแล้วอ้อทำไมถึงมาแบบรัว
ไปแล้ว
มาเอาเงินไปด้วย
ๆเอาเงินไปด้วย
ไม่คือตอนนี้
1,000
ไม่ สิงห์ไอ้คาสเบิร์กอะมาร์ค
ได้ครับเอาเบอร์
สองกระป๋อง
โฆษณาให้เขานิดนึงหรอ
อ๋ออุ๊ย sorry Johnnie Walker only
อ่ะอย่างถึงมาทำไมถึงมาคะพี่แพทขา
ครั้งแรกที่มากับลูกค้าบริษัทเจ้า
อืม
แล้วก็เลยติดใจว่า เฮ้ย มีของกินลำ
อืม
มีวัดขึ้นมาไหว้ครั้งที่สองก็เลยมากันเองกับพี่สาวพี่หลี
อ๋อ
backpack มากันเอง
โอ้เลิศ
แต่ทั้งสองครั้งรวมสิริรวมแล้วก็คือเกือบ10 ปีแล้วพี่ว่าพี่ไม่ได้มาฮ่องกง
โอ้ย 10 ปี พอๆกับน้องประมาณ7 ปี
ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้น
ประมาณ 7 ป
ฮ่องกีงเปลี่ยนนะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะเราเปลี่ยนย่านพัก
พักอื
อ่า
ม
แต่ดูโดยรวมดูเมืองเขาดูโตขึ้นดูทันสมัยขึ
อื ม้อืมเล
น เออิเลิศอยู่
ศ
แล้วก็ความที่ไม่ได้มาเมืองเนาะลืมวิธีไหว้ไปหมดค่ะนี่เพิ่งขอไกด์มาใหม่
เพราะมาฮ่องกงจะต้องมาม
หมู่เท่านั้น
มูเตลูเท่านั้น
กินในท้องแตก
กินให้ท้องแตก
ช็อปบ้างเบาๆ
ชาวบ้านมาว่าอ่ะเรามีอะไรบ้างที่เราคร่าวๆที่เราจะทำกันมีไปวัด
ไปวัดเจ้าแม่กวนอิม
ไปขอพรเจ้าแม่กวนอิ
ไปวัดใหญ่ไปวัดแชกง
ม โอ้โหสามวัดแล้ว
ไล่กินมิชลิน street food เท่าที่เรากินไห่ว
ตางๆโอ้โหมิชลินพูดก็คือพี่แพท
โอเค
list มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินกันนะคะ
list มาแล้ว
แล้วก็
list มาแล้วแล้วก็มีเพื่อนอัปเดต list มาให้ด้วยเต็มไปหมดเลยค่ะ
โอ้เลิศมากขอบคุณพี่แพทด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะ ที่ทำให้ทริปเราทริปนี้ง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันแล้วไปเจอกันในเมืองนะทุกคนค่ะไป
ใช่
let's go พร้อมหรือยัง
บาย
เบียร์เบอร์อีกเหรอ เบียร์เบอร์อีกอะ มาแล้วนะคะทุกคนค่ะร้านบะหมี่ในตำนานนะคะพี่แพทคือแบบว่าต้องมาที่นี่ต้องมาที่นี่นะคะ
ของมายังไม่มา
งงมาก
ต้องมา ใช่
แล้วต่อแถวแบบประมาณว่า1 ชั่วโมงอะถ้ามันไม่อร่อยแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย งงไปหมดเลยอะ
谢谢
谢谢
谢谢谢谢
谢谢谢谢你。
ขอบคุณค่ะ
我说
ไทยแลนด์
一点点中人，我也是泰国人。
โอเค thank
อ๋อ
谢谢谢谢谢谢老板ว้
you
แปลว่าอะไรอ่ะ
าว ขอบคุณมากค่ะคุณมี่ค่ะ
อันนี้คือร้านบะหมี่
มันเกินไปนะ
ในตำนานนะครับของฮ่องกง
มันเกินไปนะ แล้วก็จะไม่ได้กินแล้วเนี่ย <laughs> ทุกคนถ่ายคลิปไปหมดเลย
ชื่อร้านอะไรนะครับชื่อร้านอะไรชื่อร้านอะไร
ชื่ออะไรนะ
มาร์ค
มาร์คนูเดิลเหรอไม่ใช่โน
ไม่ใช่ ใช่เหรอ มาร์คมัน
ใช่มาร์คนูดเดิลร้านนี้แหละมาร์คนูดเดิลเลย
ดูบินดูบิน
โอ้โห คือแบบว่า
ขายบินด้วย
คุณแม่คือแบบว่าชาแม่ลองค่ะแม่ค่ะแม่ลองชิมดูค่ะ
ถูกไหมเขาคิดถูกไหม
ว่าได้ไหมนะคะ ถ้าแม่บอกว่าลำคือลำอ๋อเอามาชิมก่อนมาชิมก่อน
แม่มัน
จานละ 45
อันนี้บะหมี่หมูแดงแม่อันนี้ของพี่มาร์ค
แล้วอันไหน 50อ่ะ
โอ้โหได้นะ
อันไหน 50อันนี้ 50
แบ่งกันกินแบ่งกันกิน
อันไหน 26 26คืออะไร
แบ่งให้กิน ถูกนี่ไง
ใช่ค่ะใช่ค่ะเราแบ่งกันกิน
อันนี้เอาไว้อย่างนี้ไง
26คืออะไร
สร้างความวุ่นวายมากนะคะทุกคนค่ะหลังจากรอคิวมา1 ชั่วโมงนะคะพี่แพทชิมก่อนค่ะอันดับแรกนะคะแล้วเดี๋ยวให้น้องมาร์คชิมด้วยนะคะ
เรามาชิมนะคะ นี่คือเส้นบะหมี่ในตำนานเขานะคะดูสิคะดู
โอ้ เส้นเขาใสมากเลยเนาะเส้นใสมากเลยอ่ะ
เนาะเส้นเล็กมาก แล้วก็นี่ก็คือเกี๊ยวกุ้งในตำนานของเขาค่ะ
ใหญ่มากค่ะ
คติเหมือนคติ
อือหืออือหือ
อืม อืมกุ้งมันกุ้งอร่อยมาก
อันไหนพ่อง
เนี่ย
แล้วอร่อยมาก
มาร์คชิมให้หน่อยสิ
เก็บอาการหน่อย <laughs> อะไรครับ
มาร์คชิมหน่อยครับ เชฟจากดุสิตธานีจะลองชิมดูว่า ขาหมูคากินี้ได้หรือไม่อะซุปว่าไงบ้างซุปได้ไหม
ก็อ่อนๆแต่ว่ามีความนัว
ว้าวนัวเพราะผงชูหรือเปล่า
ไม่น่าใช่
<laughs> ลองชิมคากิสิ
บ้านเขาน่าจะนัวเพราะพวกกระดูกหมูอะไรอย่างเงี้ย
อันไหนคือซอสเปรี้ยวอ่ะ
อันนี้ซอสเพชรแน่นอนพี่น้ำมันเนี่ย
พี่เหรอ จะได้กินไหมเนี่ย
น้ำมันน้ำมัน
อยากให้มาร์คชิมคากิ
แป๊บนึงนะครับ ก็เขาต้มแบบไม่เปื่อยมาก
ได้ไหม ต้มแบบไม่เปื่อยมาก
ไม่เปื่อยมาก
แบบกรึบๆหรอ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าเทียบกับขาหมูบ้านเราก็อาจจะไม่ได้ประมาณนั้นเนาะบ้าน
ไม่ได้ texture แบบนั้น
นี่พี่แมวนี่ตะเกียบพี่แมวนะ
เจ้าแล้วแม่ว่าเดี๋ยวพ่อแม่ลองจิ้มดูเนาะ
อร่อย
อร่อยไหมคะ
แม่ว่าลำกะ
อืม
10 คะแนนแม่ให้เท่าไหร่คะว้าวผักแม่สุริมาแล้วค่ะ
อ๋อผัก26เรารู้ละ
เชี่ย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 นี่
ก็แล้วเอาเราจ่ายตังค์เลยไหมล่ะ
ยังนะ
แม่ลำเหรอ โอ้แม่สุริ
อืม
บอกขนาดแล้ว
เนาะ
แล้วกระดูกไว้อันนี้ไว้กระดูกอ่ะ
เลิศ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  ไปค่ะเริ่มค่ะทุกคนค่ะ ไอ้กระเจ้า
อืม
บอกหูว่าพี่บอกว่าต้องปรุงกับลำ
อืม
ต้องกับพี่
อืม
ปรุงได้ แล้วแต่ชอบ
แต่ละแต่ละแต่ละ
มากนะแต่มากชอบเผ็ดอ่ะ
ไม่เราก็อยากกิน original เนาะ
อื ม
ว่าเป็น
อืม เส้นบะหมี่นะเป็นเอกลักษณ์มากเลยกรอบกรุบมาก
อืม อืมทำไมอ่ะ
อืม
ไม่เหมือนบ้านเราเลย
ใช่ลวกไม่สุก
นี่นี่
เดี๋ยว
มาร์กสุกดิ
มันก็มีผักแม่ต้องการผักนะ
อืม
ผักมันกรอบ
อืม
เนาะ
อันนี้น้ำจิ้มอะไรยังไม่รู้เลย
เหมือนเส้นเขาลวกไม่สุกเนาะ
อืมใช่ มันเป็นวิธีของเขา
อืม
มันคือ al dente อ่ะพี่แมว
อืม มันแปลว่าอะไรนะ
สุกแบบข้างในยังมีไฟนิดนึง
อืม
มันไม่ได้ al dente มันไม่ได้สุก100%อะ
แล้วพอของแค่นั้นขึ้น เนี่ย มันแจะจุ่มเนี่ย
จุ่มไหนมันไม่ได้จุ่มแน่นะ
จิ้มเนี่ย เนี่ย
น้ำจิ้มอะไรแบบน้ำมันเหรอ
เป็นยัง
พี่แมวระวังเสื้อเลอะนะ
กันน่ะ
กินเสื้อระวังเสื้อเลอะเพราะพี่แมวเป็นเสื้อขาว
จริงๆแล้วแม่ต้องนั่งน้องไงเนาะมันมือคนโตนกัน
ใช่ใช่รอบหน้า
แม่ชื่อไซ
เออใช่
อืม
อืม
มาไม่กินแบบนี้
อืม
บะหมี่มาชอบกินแบบ
นิ่มใช่ไหม
ปรุง
อืม
เผ็ดเผ็ดหน่อยไม่มีหรอไม่มีพริกหรอ
อืมเกี๊ยวกุ้ง
หึ
กำลังคิดอยู่ว่า
เขาไม่มีพริกหรอ
อืม
กำลังคิดอยู่ว่าเขา
เนี่ย
ดังเพราะมาอะไรวะ
อ๋อเขากินกับซอสพริกป่ะ
เขาเป็น original เหรอ
อืมอืม
น่า
ไม่รู้เท่าหรอกอืม
จะ บะหมี่
อืม
เออเขากินกับซอสพริก
อืม
เพราะอะไรเขาถึงดังอ่ะพี่อยู่มานาน
อร่อยอยู่มานาน
น่าจะอย่างนั้นอ่ะพี่แมวมาคิดว่านะ
อืม
อันนี้ลองเอาเกี๊ยวกุ้งไปจิ้มกับ ซอสสีชมพูเขาเหมือนจิ๊กโฉ่วอ่ะ
อร่อยไหม
อืม ดิ
แต่จริงๆนะ
เนี้ย แต่อันเนี้ย
เส้นไม่ได้ให้คะแนนเต็ม10แต่ว่า
ใช่
คือ
เกี๊ยวอร่อย
อืม
เกี๊ยวคืออร่อยมาก
เส้น ยังมีความแบบ
อืมเอาอันนี้ใส่นี่เลยดีกว่า
งั้น
เกี๊ยวจะอร่อยมาก
เพราะมันจะมีความเปรี้ยวเพราะนี่เป็นคนติดเปรี้ยว
อืม
หมูแดงก็เลิศนะ
เหมือนจิ๊กโฉ่วหวานๆนะคะ หมูแดงไม่ได้ชิมเลยน้อง
อืมหมูแดงอร่อย
อืม อืม
ร้านน้อยเดียวเนาะ
หมูแดง
ขอคะแนนเลยละกันให้7ตรงๆ ให้เต้
หมูแดงก็นุ่มดี
พี่เต้จะให้10
ไม่ ให้7.5
อืมอืม
อะไร
คากิที่แล้วไม่เปื่อยติดสู้ก๋วยเตี๋ยวตอกน้ำห้อยไม่ได้
อืม
เมาแรงมาก
อุ้ย กินได้
ไม่หรอกนั่นเป็นสไตล์เขา แต่ของเราชอบแบบ
อืมเนาะสไต
เปื่อยนุ่ม
ล์เขาเป็นแบบนี้เนาะ
คากินี่
อามาพูดตรงนะ
เหมือนร้านแพตตี้นะ
เส้น
อะไรนะเดี๋ยวไปชิมร้านอื่นต่อ
มักชอบบะหมี่ ราชาไอ
ราชามีเกี๊ยวเหรอ
เออใช่ราชาหมี่เกี๊ยว
ไทซีมีเกี๊ยวอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
แรง
แรงเนาะ เราอาจจะไม่คุ้นชินก็ได้นะถ้าเรากินสักอาทิตย์หนึ่งเราอาจจะว่าอร่อยก็ได้ แต่นี่คิดว่านะคนท้องที่ไม่มานะ เป็นแนวแบบว่า
ห้างด้วยเพราะเขาไม่พี่แมวดูเขา
เหมือนคนมากินก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บ
แมวดูเขาไม่ได้คลุกน้ำมันด้วยเห็นไหม เขาต้มแล้วเขาเอามาขึ้นมาเลย method ยังงั้นๆอยู่ แต่ว่าโดยรวม original แน่นอน แค่นั้นนะ feel มากโอ้โห
เราอาจจะไม่ชอบ original
อืม ใช่
ว้าวกินข้าวไม่กินหวานสันดานดีใช่ไหมคะ
สันดานไพรค่ะ
อันนี้อะไรคะพี่แพท
วาฟเฟิลฮ่องกงจริงๆ
วาฟเฟิลฮ่องกงคุณแม่ค่ะ น่ากินมากเลย หนึ่งอันราคาเท่าไหร่คะ
ดีไหมคะหมู หนึ่งอัน10 เหรียญฮ่องกง
10 เหรียญฮ่องกงเราสั่ง2 อัน
ก็ประมาณ เกือบ50 บาท
เนาะ40 กว่าบาทก็ถือว่าโอเคนะอันใหญ่นะ
อันที่หนึ่งโอเค
Thank you เชียนี่นะคะน่ากินมากเลยค่ะ
อร่อยไหม รีวิวสิ
เรากินกัน ร้อนอร่อยเลย
อืม อร่อย
อร่อยมาก
แป้งอร่อย แป้งอร่อยอร่อยมั้ง
หอม
อืม
อร่อย
อืม Yeah, thank you.
Thank you.